วันนี้มาดูเรียมดาราน้อย นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ เมื่อครั้งที่มาแสดงหนัง 16 มม. ในเรื่องสวรรค์บ้านนานะครับ นั่งอยู่กับคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ คนนี้นะครับ หนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 213 นะครับ หรือว่า 53 ปีที่แล้วนะครับ คุณเรียมดาราน้อยนั้น เป็นนักร้องที่ร้องเพลงไตเติ้ลหนัง แล้วก็โด่งดังหลายๆเรื่องนะครับ หนังเรื่องสวรรค์บ้านนานี่เธอก็ร้องเพลงไตเติ้ลหนังด้วย เช่นเดียวกันนะครับ น่าเสียดายนะครับ ฟิล์มที่พบมานั้นมีฉากที่คุณเรียม อยู่แสดงอยู่แค่สั้นๆนะครับ ตัดออกมาแล้วไม่ถึง 3 นาทีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับคุณทัศน์เอกทัศน์อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าในเรื่องนั้นเธอเป็นคนรับใช้ที่บ้านของคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้านายนะครับ แล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหงนะครับ ไม่ให้ไปทำงานที่ไหนนะครับ เธอรักชอบกับคุณสมัยอ่อนวงในเรื่องนะครับ แต่ความรักของเธอก็ถูกกีดกันนะครับ เพราะว่า คุณทัศน์เอกทัศน์นั้นไม่ยอมนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่คือคุณทัศน์เอกทัศน์นี่คุณเรียมดาราน้อยนะครับ แสดงเป็นสาวชาวบ้านนะครับ หนังเรื่องนี้ผู้กำกับและผู้สร้างก็คือคุณชุติมาสุวรรณรัตน์ครับ ซึ่ง หลังจากหนังเรื่องนี้แล้วเธอก็ไปร้องเพลงไตเติ้ลหนังอีกหลายๆเพลงนะครับ เช่นเพลง แคนลำโขงแววสิงซึงอะไรพวกนี้แหละครับ ก็เป็นนักร้องทุ่งที่ร้องเพลงไตเติ้ลหนังได้ไพเราะนะครับ นี่เป็นฉากจบของเรื่องนะครับ คุณทัศน์ก็เลยจับให้คุณ เรียมดาราน้อยนั้น แต่งงานกับคุณ สมัยอ่อนวงนะครับ ซึ่งก็เป็นนักร้องเหมือนกันนะครับ ฟิล์มเรื่องนี้นั้นฉากที่ร้องเพลงนั้นไม่เหลือสักเพลงนะครับ วันนี้ก็ดูแค่นักร้องนะครับ อย่างนี้ครับ คุณสมัยอ่อนวงนะครับ ก็เดินเข้ามาหาคุณ เรียมดาราน้อยนะครับ นี่แหละครับ ภาพในอดีตของคุณเรียมดาราน้อยเมื่อ 53 ปีที่แล้วนะครับ จากหนังเรื่อง สวรรค์บ้านนา